ตอนนี้เนาะหนิงก็อยู่ตรงที่ซื้อของป่า คือข้ามมาจากตาพระยาบุรีรัมย์สระแก้วพอลงเขามาค่ะ
ตรงนี้เรียกสระแก้ว
ลงเขามาปุ๊บก็ชิดซ้ายไว้นะคะเพราะจะมีแต่ว่าจริงๆคือมีสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนู้นก็โอ้ มันซุย ฝั่งนู้นก็คือดูเยอะนะดูดิเขามีสองฝั่งเลยนะ ที่นี่ก็จะเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบเนาะก็จะมีเยอะมาก นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรก่อน อ๋อน้ำพริก
นรก
น้ำพริกนะคะ นี่นี่นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ เห็ดเผาะขาวๆนะคะ อย่างนี้ใช่ไหมอ่อนๆ
โลเท่าไหร่
อะไรนะ
โลเท่าไหร่ครับ
โลจักบาท โลเท่าไหร่350เอาป่ะเอาให้สักโล ก็นี่จะมีหลายแบบมีหลายร้านนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างดีมาก
ส้มค่ะส้มไข่ปลาไหมจ๊ะส้มไข่ปลา
ก็มีหลายอย่างนะคะ ก็ลองมาจอดดูกันนะคะ เพราะว่าจริงๆ สามารถเอาไปเป็นของขวัญของฝากหรือเป็นอาหารรับทานได้นะสำหรับเราเนาะอาหารพื้นบ้านอย่างเราหนิงเชื่อว่าถ้าเราวิ่งตรงมาในสายอีสานนะคะ หลายคนก็จะประทับใจนะคะ มีทั้งเห็ดเผาะเนาะปลาร้า หอยคือทุกอย่างอ่ะของอีสานดีๆ ของฝากดีๆมาซื้อไปกินหรือซื้อไปเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ
ไม่ครับอันนี้แยกแล้ว
แล้วหนูจะดูยังไงวะ
คือถ้าเห็ดเผาะหนังเนี่ยมันก็คือคนละแบบกันกับตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เห็ดเผาะหนังเนี่ยมันจะแข็งๆเนี่ยที่
เนี่ยครับ
อันนี้คือ
กุ้งจ่อม
กุ้งจอมโอ้โห ถุงเบลเลอร์อันนี้รู้ไหมว่าอะไรถามเพื่อนๆหน่อย
ปลาร้ามาเป็นเรื่องเป็นราวเลย วินี่ลูกอะไรจ๊ะพี่
เล่นจาก
ปลาเค็ง กินจังไหน
เพื่อนๆรู้จักไหมทำเลย
ต้มกินม้วนกินในมันนี่แหละ
เพื่อนๆรู้จักไหมคะ
คนไทยจะเรียก ลูกหยีอ่ะ
อ๋อ โอเคลูกหยี
มันสีดำ
เขาจะ แต่เป็นสีดำๆถ้ามัน
อ๋อที่เขาไปท
ถ้าอย่างนี้เขาจะเอาไปนึ่ง
ำเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ กินแบบสามรสอะไรสักอย่างอ่ะที่ปีก
ในมันแข็งหรอก
ก่อน
ทอด
ปลาร้าสวยงามมาก
ปลานิลปลาร้า ปลานิลปลาร้า
ปลาร้าปลานิลตัวเริ่มเทิมเลยช่วยด้วยนะคะ วันนี้นี่ผู้ช่วยมาช่วยถือ
ห้า
มีผู้ช่วยด้วยนะคะ ผู้ช่วยมาช่วยถือนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อนี่ได้ปลาจ่อมกับเขาบอกว่าเห็ดต้มขมแล้วเดี๋ยวจะลองไปแกงกินดูนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่น้ำย่านางนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้ากินจ้าอ่ะอยากถือ
ห้าสี่สามสอง
น้ำพริกก็มีนะคะปลาแห้งก็มีอุ้ยปลาจ่อมดูสะอาดจังเลยอะ ทำเองเหรอคะ เปรี้ยวไหมคะพี่
มันคืออะไร แม่เป้งนะครับ
กินเลย
อันนี้ยำแม่เป้ง
กินยังไงวะ
อันนี้ยำใหม่ๆเขาต้องห่อกับใบนี้
ต้องกินยังไงวะ มาค่ะเราจะมาชิมแม่เป้งไปด้วยกันนะคะเขาบอกว่าชิมได้นะคะ
นี่อย่าเพิ่ง
อันนี้คือคั่วแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะคั่วแล้วค่ะ เป็นแบบสุกๆสดๆเลย
ต้องกินยังไงเขาบอกให้ห่อแบบนี้
ใช่ แล้วก็ใส่พวกไอ้หอมกระเทียมอะไรเงี้ย
อ่ะ
เป็นไง
ก็
หอมหอมเปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวค่ะพ่อแม่ค้าบีบน้ำออก
ไม่ค่อยเปรี้ยวมากแล้วก็มีความหอม เอาให้ชุดหนึ่งก็ได้ค่ะ ชุดหนึ่งทำเป็น2อันได้ไหม เดี๋ยวขอตัวไปกินยำแม่เป้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวก็ นะคะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ